ซีเย่ขออวยพรพ่อกับแม่ ปีใหม่นี้ให้ทุกอย่างเป็นไปตามปรารถนา และมีแต่ความสุขสวัสดิ์ซีเย่เป็นเด็กดีมากมานี่สิ เต็มเลย เจ้าสำนึกผิดแล้วหรือ ท่านพ่อครับกล้วยไหมต้นนั้นไม่ใช่ ผมทำพังนะครับ เป็นน้องสาวที่ทำพัง ท่านแม่ก็เห็นอยู่ไม่ใช่เหรอครับ ท่านแม่ ไม่สำนึกผิดเลย ฉันเห็นชัดๆเลยนะ ว่าเป็นเธอที่ทำลายในแปลงดอกไม้ซีเย่อยู่ข้างนอกแปลงดอกไม้ เธอจะใส่ร้ายเธออีกเหรอ แม่ครับทำไมพอมีน้องสาวเกิดมา แม่ก็รักแต่น้องสาวคนเดียว นี่คือของขวัญที่ลูก เคยให้หมันหมาน บอกว่าถ้าแม่ไม่อยู่ให้มัน แทนฉันอยู่กับหมันหมาน พอแล้ว เธอคู่ควรกับซีเย่ด้วยเหรอ ทำไมล่ะ ทำไม เพราะฉันเป็นลูกสาวแท้ๆของท่านแม่ ส่วนเจ้าเป็นแค่เด็กที่พวกเราเก็บมาเลี้ยง เท่านั้น เจ้าพูดเหลวไหล สิ่งที่ซีเย่พูดเป็นเรื่องจริง ถ้าฉันไม่เกิดไม่มีลูก ฉันจะไปรับเด็กที่ที่มาที่ไปไม่ชัดเจนคนนี้มาทำไม ที่แท้ก็เพราะนี่เองสินะ ที่พวกเธอไม่ชอบเหมยเหมยมาตลอด มันมันไม่เคยอิ่มท้องเลยที่จวนแม่ทัพ ไม่เคยมีเสื้อผ้าอุ่นๆใส่ และไม่เคยได้รับรอยยิ้มจากพ่อแม่เลย มันมันคิดว่าตัวเองมีบ้าน มีพ่อกับแม่ ยังมีคุณย่าอีก ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก หุบปาก ตระกูลโหเลี้ยงดูเจ้ามาจนถึงวันนี้ เจ้าไม่เพียงแต่ไม่รู้จักบุญคุณยังมาแสดงว่าเราทำกับเจ้าอีกข้าว่าตระกูลโหของเรา คงจะอยู่กับเจ้าไม่ได้แล้ว ดื้อรั้นเหลือเกินโกหกเป็นนิสัย ไม่ยอมรับผิดก็คุกเข่าอยู่ตรงนี้ไป พวกท่านไม่ชอบหมานหมาน ในเมื่อพวกท่านไม่ชอบหมานหมาน งั้นหมานหมานก็จะไม่ชอบพวกท่านเหมือนกัน ท่านอ๋องเราส่งหมานหมานไปเถอะ ตอนนี้หล่อนช่างดื้อรั้นเหลือเกิน วันนี้ทำลาย ดอกกล้วยไหมที่ตั้งใจจะถวายในวัง ในวันหน้าก็ไม่รู้ จะก่อเรื่องไร้กาจอะไรขึ้นอีก ทำให้ท่านอ๋องเดือดร้อน แต่ตอนนั้นพระท่านบอกว่าหมานหมานมีพี่น้องร่วมสายเลือดตามโชคชะตา ท่านก็รับนางมาเลี้ยง แล้วถึงได้มีสีเย่ ถ้าหากเป็นข้ออ้างเดิมอีกแล้ว ตราบใดที่มีเด็กคนนั้นอยู่ ทุกคนก็คิดว่าฉันต้องพึ่งพาเธอถึงจะมีลูก คำพูดของท่านอ๋องที่เป็นพระนาจะน่าเชื่อถืออะไรกัน ยิ่งไปกว่านั้น เอ็นเอ๋ยยังตั้งครรภ์แฝดอีก จริงหรือ ท่านพ่อพูดจริงเหรอคะ ท่านหมอจือได้ตรวจชีพจรให้ท่านแม่แล้ว ท่านบอกว่าในท้องท่านแม่ มีน้องชายฝาแฝดอยู่ถึงสองคนเลยนะ ดีจังเลย ดีจังเลย เหยียนเออท้องแฝดก็จะยิ่งไม่มีแรง มาดูแลหม่านหม่านแล้ว นี่ ท่านอ๋องไม่ต้องกังวล ข้าได้จัดการที่อยู่ให้เขาแล้ว ข้าจะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ถ้าไม่มีท่าน ข้าก็ยังสามารถให้กำเนิดบุตรได้ ฉันจำได้แล้ว ฉันเป็นพนักงานออฟฟิศยุคปัจจุบันที่เกิดอุบัติเหตุจนทะลุมิติมาอยู่ในหนังสือเล่มหนึ่ง แถมยังความจำเสื่อมอีกด้วย และกลายเป็น พระเอกนางเอกเว่ยเฉิงเฟิงกับหลินโม่เยี่ยน รับเลี้ยง ไม่นานหลังจากฉันถูกรับเลี้ยง หลินโม่เยี่ยนก็ตรวจพบว่าตั้งครรภ์เธอจึงเริ่มกดขี่ฉันทุกวิถีทาง เอามือสกปรกของแกออกไป แถมยังอ้างในนามของการศึกษา ทารุณกรรมฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เบาหน่อยก็ให้คุกเข่าหนักหน่อยก็เฆี่ยนตี คืนนี้แหละ พวกเขาสุขสำราญฉลองปีใหม่กันในจวน ส่วนฉันกลับเกือบจะคุกเข่าตายอยู่กลางหิมะ โชคดีที่ตอนนี้ฉันได้สติคืนมาแล้ว จวนแม่ทัพที่เน่าเฟนี่ ครอบครัวที่แย่ขนาดนี้ไม่เอาดีกว่า ท่านแม่ ท่านแม่ทัพส่วนหนิงไม่เคยลงรอยกับจวนแม่ทัพจิ้งหนานของเราเลย ในท้องพระโรงก็ยังทำให้ท่านแม่ทัพขุ่นเคืองอยู่บ่อยครั้ง ส่งเหมยเหมยไปให้เขา ไม่เพียงแต่จะทำให้เขาอับอาย ยังช่วยให้ท่านแม่ทัพได้บรรลุเป้าหมายด้วย การมอบบุตรชายให้เขาเหมาะสมที่สุดแล้ว แต่ถ้าหากส่งเหมียนเหมียนไป แล้วท่านแม่ทัพส่วนหนิงมีทายาทจริงๆ จะทำอย่างไรดี ไม่มีหรอก ท่านมั่นใจขนาดนั้นเลยหรือ ท่านแม่ไม่ทราบหรือว่า เมื่อหลายปีก่อนเซียวซิงเหอเคย บาดเจ็บที่ขาในสนามรบ ได้ยินว่าถึงกับบาดเจ็บตรงนั้นเลยนะ พี่สาวของฉันที่แต่งงานกับท่านอ๋องซวนอวี เธอท้องก่อนแต่ง ตอนคลอดก็ทำให้ร่างกายบอบช้ำ ก็เลยมีลูกไม่ได้มานานแล้ว เธอเสียความบริสุทธิ์ก่อนแต่งงาน แถมยัง ยังทำเรื่องน่าอัปยศอย่างการตั้งท้องก่อนแต่งอีก โชคดีที่คนที่แต่งงานเข้ามาคือเธอ ไม่อย่างนั้น พวกเราก็จะเหมือนกับท่านแม่ทัพซวนหนิงในปัจจุบัน เช่นกัน ไม่มีทายาทแม้แต่คนเดียว ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็ส่งไปให้เต็มที่เลยเถอะ ครับ ครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะ วันนี้ข้าจะขอออกไปจากจวนเอง เป็นลูกสาวของตระกูลซุนิงโห วันนี้ข้าขอลาออกจากจวนเอง เป็นลูกสาวของตระกูลซุนิงโห มานมานอยู่ในจวนมาห้าปี ขอบคุณพวกท่านทุกวันที่ให้กินแต่ซาลาเปา แต่ก็ไม่ปล่อยให้ฉันอดตาย บุญคุณที่เลี้ยงดูมา ไม่ให้ฉันเรียนหนังสือ ให้ทำแต่งานหนัก พระคุณในการสั่งสอน ทุกสิ่งทุกอย่างเช่นนี้ ข้าก็ไม่เหลืออะไรให้อะไรแล้ว ตระกูลข้าจิ้งหนานโห เคยทำอะไรให้เจ้าลำบากใจบ้างไหม ให้เจ้ากินให้อยู่ แม้แต่เอี้ยนเอ๋ยยังคอยสั่งสอนเจ้าอย่างดี ใครจะคิดเล่า ว่าจะเลี้ยงดูคนอย่างเจ้า คนอกตัญญูที่เลี้ยงไม่เชื่องเช่นนี้ ท่านอ๋องอย่าโกรธเลยนะพะยะค่ะ ระวังสุขภาพด้วยนะพะยะค่ะ พอแล้ว ในเมื่อเป็นความต้องการของเจ้าเอง หม่อมฉันก็จะไม่ว่าอะไร ก็อย่าหาว่าพวกเราใจร้ายนะ ท่านอ๋องเว่ย ท่านมีเรื่องอะไรหรือ บอกท่านอ๋องของพวกเจ้าไป ข้าสงสารเขาที่ไม่มีทายาท ตั้งใจจะยกบุตรสาวให้เขา เป็นของขวัญปีใหม่ เพื่อให้เขามีคนดูแลยามแก่เฒ่า รบกวนท่านช่วยแจ้งด้วย จิ้งหนานโหซาบซึ้งในความเมตตาของซุนหนิงโห ทายาทมีน้อย จึงส่งข้ามาที่นี่ เรื่องนี้สำคัญมาก ข้าต้องรีบไปรายงานท่านอ๋องก่อน เต็มเปี่ยม คุณคงไม่ได้คิดว่า พอมาถึงจวนแม่ทัพส่วนหนิง แล้วจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรอกนะ ทำไมพวกเขาแต่งงานกันมาหลายปี ถึงยังไม่มีทายาท เพราะว่าคนหนึ่งเป็นคนพิการ อีกคนเป็นคนบ้า โอ้ดูแลตัวเองให้ดีเถอะ เผือกเรื่องคนอื่นไปทั่ว ระวังจะแท้งลูกเองนะ เธอ ท้องฉัน เหยียนเอ๋อ เธอนี่ใจดีเกินไปแล้ว ไปกันเถอะ ก็ปล่อยให้เธออยู่ตรงนี้ ตามยถากรรม ใครว่าท่านอ๋องส่วนหนิงกับชายา ไม่มีลูก ข้าก็คือลูกสาวแท้ๆของพวกท่าน ในหนังสือท่านโหส่วนหนิงกับภรรยา เซียวซิงเหอกับเซินชิงเมิ่ง เป็นคู่ปรับของพระเอกนางเอก หลินโม่เยี่ยนเพื่อแย่งชิง คู่มั่นของเซินชิงเมิ่ง การออกแบบทำให้เธอไปมีความสัมพันธ์กับเซียวซิงเหอ เพียงชั่วข้ามคืน และฉันก็เกิดขึ้นมาโดยอุบัติเหตุ ตระกูลเซินเพื่อรักษาหน้าตาจึงทอดทิ้งฉันไป และหลอกมารดาว่าลูกตายในครรภ์ ต่อมาทั้งสองคนแต่งงานกันโดยบังเอิญ แต่กลับจำกันไม่ได้ แม่เสียความบริสุทธิ์และเสียลูกไป กลายเป็นบ้าบ้าบอบอ พ่อเลี้ยงรู้สึกว่าตัวเองสกปรก มารวมกันก็เอาแต่ทะเลาะกันเอง สุดท้ายแล้วจวนโหซวนหนิง ก็จะถูกจวนโหจิ้งหนานกลืนกินจนหมดสิ้น ข้าต้องทำให้ท่านพ่อท่านแม่ อยู่ห่างจากชายหญิงคู่นั้นให้ได้ ไขความเข้าใจผิด เป็นยังไงบ้าง ท่านส่วนหนิงโหจะพบข้าหรือ ไม่ท่านโหบอกว่า เป็นบุตรสาวที่ท่านจิ้งหนานโหส่งมา เขาไม่เอา ให้เราโยนคุณออกไป จบแล้ว เกือบจะลืมเว่ยเฉิงเฟิงไปแล้ว เขาเป็นศัตรูตัวฉกาจของพ่อฉัน ฉันนี่มันเดินเข้าปากเหยี่ยวชัดๆ กลัวว่าความดันพ่อจะยังไม่สูงพอ ขอโทษด้วยนะครับพ่อ ลูกสาวคงต้องแกล้งล้มก่อนแล้วล่ะ แย่แล้ว เด็กเป็นลมไปแล้ว ช่วยดูเธอด้วย ข้าจะไปแจ้งท่านอ๋อง ท่านอ๋องครับเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นลมไปแล้วบ่าวเห็นว่าตัวนางมีแต่รอยแผลเต็มไปหมด คงจะ ช่วงเวลาที่อยู่จวนท่านแม่ทัพจิ้งหนาน คงไม่ดีนัก ถ้างั้นก็ทานยาแล้วโยนออกไป ท่านแม่ทัพบ่าวได้ยินมาว่าเมื่อก่อนท่านแม่ทัพจิ้งหนานกับภรรยาไม่มีบุตร พอรับนางมาเลี้ยง ถึงได้มีบุตรต่อมา ท่านต้องการจะเก็บนางไว้ ให้ข้ารับใช้ผู้นี้มีทายาท ข้าผู้นี้ขออนุญาตทูล ท่านกับท่านแม่แต่งงานกันมากี่ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีบุตรสักคน ไม่ดีกว่าหรือ ถ้ากล้าพูดเรื่องลูกสืบสกุลต่อหน้าข้าอีก ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ใช่ ข้าขอทูลลา เป็นความผิดของข้าเอง ร่างกายที่สกปรกนี้ ยังจะคู่ควรกับการสืบเชื้อสายอีกหรือ ทานยาให้ข้าเสีย ทำเสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว คุณลุงผู้ดูแล แต่ว่าท่านพ่อท่านยอมเจอฉันแล้ว เจ้าหนูเอาซาลาเปาพวกนี้กินไปก่อนนะ กินเสร็จแล้วค่อยไป ขอบคุณคุณอาผู้จัดการครับ คุณอาผู้จัดการ ผมขอไปขอบคุณท่านแม่ทัพด้วยตัวเองได้ไหมครับ ท่านแม่ทัพกำลังยุ่งอยู่ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ก็ไม่รบกวนเขาแล้วกัน ดูเหมือนว่าพ่อทูลหัวของฉันคนนี้จะหัวแข็งจริงๆ ถ้างั้นก็อย่าว่าฉันเลยนะคุณหนู รีบจับเด็กผู้หญิงคนนั้นไว้ ไปรบกวนท่านแม่ทัพเข้าให้แล้วสิ หน้าตาแบบนี้ สัดส่วนไหล่กับหัวแบบนี้ ดูออกเลยว่าเป็นลูกของฉัน ไงพ่อจ๋า พ่อจะเอาลูกสาวไหม คุณพ่อจะเอาลูกสาวไหมคะ แย่แล้วท่านแม่ทัพขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยม และเกลียดคนไม่รักษากฎระเบียบที่สุด เด็กผู้หญิงคนนี้คงจะแย่แน่ๆ เจอใครก็เรียกพ่อ เรียนมาจากท่านจิ้งหนานโหไม่ใช่ไอ้ไอ้ตัวไร้ค่าที่ตาบอดเพราะอื่นนั่นหรอกเหมิงเหมิงรู้ว่าท่านคือพ่อของฉัน เธอเรียกเขาว่าด้วงขี้ควาย ไม่กลัวคนอื่นว่าเธอเนรคุณเหรอเหมิงเหมิงไม่กลัวหรอก ก็แค่พ่อแม่จอมปลอมคู่หนึ่งเท่านั้นเองถ้าหมานหมานรู้แต่แรกว่าพ่อที่แท้จริงคือท่านต่อให้เป็นภูเขาดาบหรือทะเลเพลิงฉันก็เต็มใจมาหาท่าน ฮึก ข้าไม่เคยมีลูกสาว คำพูดหวานหวาน คนมา โยนออกไปพ่อหนูเป็นลูกสาวคุณจริงๆนะคะไม่งั้นก็ลองตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วยการหยดเลือดดูก็ได้นี่คะคุณลองคิดดูสิว่าคุณเคยไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นข้างนอกหรือเปล่าเด็กผู้หญิงคนนี้คงจะเจอเรื่องร้ายแรงถ้าพูดต่อไปเกรงว่าจะเอาชีวิตไม่รอดท่านอ๋องเกลียดที่สุดที่คนพูดถึงเรื่องนี้ กล้ามาเปิดเผยเรื่องเก่าของฉันต้องเป็นเว่ยเฉิงเฟิงแน่ๆไอ้คนเลวคนนั้นสอนมาโยนเธอออกไป ห้ามเหยียบเข้ามาอีกเด็ดขาดคุณหนูแห่งจวนโหซวนหนิง สาวใช้เจ้าควรจะรีบไปเสียเถอะถ้าไปทำให้ท่านโกรธเกรงว่าแม้แต่ชีวิตของเจ้าก็อาจจะรักษาไว้ไม่ได้ เซียวซิงเหอแกคอยดูเถอะ ฉันไม่ยอมรับแกเป็นพ่อถ้าฉันชื่อเซียวหมานหมาน มีแล้ว ว้าว นี่คือเรือนของคุณแม่ฉันใช่ไหม จูอิง ช่วยฉันเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทหน่อย จูอิง ชิงเมิ่ง ลูกสาว ลูกของฉันล่ะ ลูก ไม่มีแล้ว เป็นไปไม่ได้ ฉันเพิ่งได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอชัดๆคุณแม่ลูกของฉัน ลูกของฉันคุณหนู คุณหนูคุณหนูเป็นอะไรไปคะคุณป้ากุ้ยท่านเห็นลูกของฉันไหมคะคุณหนูมองสีแดงไม่ได้รีบฉีกมันเลย คุณผู้หญิงใจเย็นใจเย็นก่อนนะใจเย็นๆก่อนนะคุณผู้หญิง กุยโมโม ลูกของฉันไม่ได้ตายนะ เธอยังดีอยู่ รีบไปตามหมอเร็วเข้า คุณหนู คุณหนู คุณหนูเป็นลมแล้ว รีบปิดประตู อย่าให้ท่านแม่ทัพรู้เด็ดขาด คุณนาย ช่วยลูกของฉันด้วย ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ คุณนายกลับเข้าบ้านเถอะครับ เขาไม่ตาย คุณนาย ช่วยลูกของฉันด้วย ช่วยลูกของฉันด้วย โอ๊ยก้นฉัน โอ๊ยก้นฉัน เด็กน้อยมาจากไหนกัน เด็กผู้หญิงตัวน้อยที่มาอย่างไม่ทราบที่มา รีบพาตัวเธอไปซะ ใช่ กล้าดียังไงถึงบุกเข้ามาในจวนแม่ทัพ ดูสิว่าข้าจะไม่ส่งเจ้าไปให้ทางการ แม่ แม่เองนะ ฉันชื่อหมันหมันค่ะ ฉันเป็นลูกสาวของคุณแม่นะคะ หนูไม่ไปค่ะ คุณนายคะ คุณนายคะ หยุดนะ พาเธอมาให้ฉันดูหน่อย เมื่อกี้เจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะ ท่านแม่ เป็นฉันเองฉันคือหมันหมาน ลูกสาวของคุณ ฉันไม่ตายฉันสบายดี ลูกสาวของฉัน มันเหมือน ดีจังที่คุณไม่ตาย คุณนาย เด็กคนนี้ที่มาไม่ทราบที่มา เขาไม่ใช่ลูกของคุณ ใช่ค่ะคุณนาย ไม่ เธอคือลูกสาวของฉัน ใช่ เด็กหญิงตัวน้อยวิ่งไปหาคุณนายแล้ว บ่าวคนนี้ได้สั่งให้คนโยนเธอออกไปนอกจวนแล้ว ใครจะรู้ว่าเธอวิ่งเข้าไปในห้องของนายหญิง นายหญิงเกิดอาการกำเริบพอดี พอเห็นเธอก็เข้าใจผิดว่าเป็นลูกสาวของตน ตัวเล็กแต่ความคิดเยอะจริงๆ ไปที่ลู่อิงเกอร์ ครับ ค่ะ แม่ ชุดนี้อยู่มานานกว่าชีวิตของลูกอีก อย่าพูดเหลวไหล รีบถมน้ำลายสิ ถมน้ำลาย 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 มานี่ นี่เธอ เมื่อกี้ฉันเผลอล้มไปนะ ทำไมถึงได้ซุ่มซ่ามขนาดนี้ มานี่แม่จะทานยาให้ ไม่ว่าจะเป็นชาติก่อนหรือชาตินี้ ฉันไม่เคยสัมผัสได้เลย นี่คือความรู้สึกของการเป็นแม่หรือ ท่านผู้หญิงนี่รับลูกสาวให้ข้า ให้ข้า ท่านผู้หญิงนี่รับลูกสาวให้ข้า ให้ข้า หืม เจ้ามาทำไม คิดว่าตัวเองมีที่พึ่งแล้วสินะ ท่านอ๋อง นี่คือหม่านหม่าน ข้ารู้แล้ว ท่านอ๋อง นางเป็นลูกสาวของข้า นางไม่ใช่ เธอเป็นลูกบุญธรรมของจวนแม่ทัพจิ้งหนาน ไม่ เธอคือลูกสาวของฉัน หม่านหม่านเพิ่งบอกฉันว่า จวนแม่ทัพจิ้งหนานปฏิบัติต่อเธอไม่ดี นางแค่อยากเป็นลูกสาวของข้า หากท่านแม่ทัพไม่ต้องการให้นางอยู่ ก็ให้ข้า ขอลาออกจากตำแหน่งอนุพัญญาเอง อย่าเลยนะ ข้ามาเพื่อช่วยพวกเจ้าสองคนนะ ไม่ใช่มาทำลายบ้าน ท่านหญิงกลับจะหย่ากับข้า เพียงเพราะเด็กตัวเล็กๆที่เพิ่งเคยเจอ ท่านหญิงจะหย่ากับข้าจริงๆหรือ ไม่ เป็นผมเองที่ผิดต่อคุณ เป็นผมเองที่ไม่คู่ควร ในสายตาคุณนายมีแต่เขา คุณเคยคิดถึงบ้างไหม ท่านเป็นนายหญิงแห่งจวนซุนนิงโฮ และยังเป็นภรรยาของข้าด้วย ห้ามทำให้น้องสะใภ้ลำบากใจ ไม่ว่านางจะเป็นภรรยาของใครก็ตาม เธอต้องเป็นตัวของตัวเองก่อน แล้วค่อยเป็นคนอื่น ฉันรู้ ฉันทำหน้าที่แม่บ้านใหญ่ได้ไม่ดี สู้ไม่ได้ คนเก่งย่อมอยู่สูงกว่า เมื่อก่อน ไม่ว่านางจะบ้าคลั่งแค่ไหน ก็ไม่เคยจะอาละวาดขอไป ข้าคือพระชายาแห่งจวนโหซุนหนิง เราก็ไม่ได้เลี้ยงเด็กคนนี้ไม่ไหวซะหน่อย ในเมื่อคุณนายชอบ ก็เลี้ยงไว้เหมือนแมว เหมือนหมาก็ได้ เหมิงเหมิงอย่ากลัวนะ ต่อไปจะไม่มีใคร ไล่เธอไปอีกแล้วนะ แม่ พ่อดูไม่ค่อยมีความสุขเลย เราไปส่งท่านกันไหม นี่ อย่าทำเลยดีกว่า ไปกันเถอะ ต้วนเหวิน จับตาดูที่ลานของคุณนาย ถ้าเจอว่าใครทำเรื่อง ให้ไล่ออกจากจวนทันที ท่านอ๋อง มีคนทำเรื่อง เรียกท่านขอรับ แม่ครับ เรากลับกันเถอะ ต่อไปนี้จะไม่มาส่งอีกแล้ว เสี่ยวโถเป็นฝ่ายออกมาส่งผมเองนะ มานมาน มานมาน เจ้าโง่เง่าเอ๋ย ต่อไปนี้อย่าได้พูดต่อหน้าคนนอกเด็ดขาดว่า เจ้าเป็นลูกสาวของข้าท่านแม่ทัพซวนหนิง มานมานเพิ่งไป มีเรื่องกับลูกในท้องของฉัน เป็นไปได้ไหมว่าเธอ คุณนาย บางทีท่านอาจจะกังวล อาการแพ้ท้องเลยรุนแรงเป็นพิเศษ ทารกไม่มีปัญหาอะไร ทารกปลอดภัยดี ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกับเธอ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง ท่านหญิงซวนหนิงฟื้นแล้ว เป็นไปได้อย่างไร สั่งให้เข้าไป เพิ่มขนาดยา รับทราบ ท่านผู้หญิง ร้านตัดเสื้อส่งมาให้ ชุดกระโปรงสวยๆ เต็มเลย หมานหมานชอบพวกนี้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนให้หนูนะ อืม คุณนาย ได้เวลาทานยาแล้ว ฟางเฉา วันนี้ฉันรู้สึกปลอดโปร่งดี ยานี้ไม่ต้องกินแล้วนะ คุณนาย ยานี้บ่าวเคี่ยวมาตั้งสองชั่วยามแน่ ไม่ดื่มก็เสียดายแย่เลย แม่ครับคะห้ามดื่มนะ